ไปนิกเมื่อนั้นเขาไปก้อนยังไปไหว้มาข้อ ผมไปกับไอ้ตั้มสองคนใช่ไหมสองคนนะ กับพี่หมึกใช่ไหมหมึกบุญเรืองใช่ไหมอ๋อ ไปโวยวาย เนาะแล้วทีนี้ มึงซื้อกี่ชิ้นนั่น สองชิ้นแต่ทีนี้ มันช้าใช่ไหมเพราะว่าผมต้องกลับมาไปโรงเรียนหรือไปอะไรก็ได้เรียกปากไม่ก็ บักสักกับบักนิกกับบักหมึก เลยไปรอบสอง ผู้ใดนิก คนไหนพี่ผมจำไม่ได้แล้วผมขี้เกียจจำเลย ไปแล้ว ได้ยินข่าวว่าลูกน้องมาโวยวาย ไปหาใครไม่รู้ โอ้ไม่เป็นไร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  หัวหน้าสมศักดิ์ใช่ไหม มึงดูดีนะนิกใช่เขาที่ใส่แว่นตาหัวหน้าสมศักดิ์ใช่ไหม ไปหาแกแล้วนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ ก็เลยอธิบายเราฟังว่า เป็นอย่างนี้ครับ โอ้ไม่เป็นไรแล้ววันหลังค่อยเข้ามาใหม่ แค่นั้นครับ